หมูแดงสูตรนุ่มชุ่มน้ำไม่เละไม่มันเกินไปหัวไหล่หมูนะคะมันจะนึบนึบซอสก็โอเคน้ำราดนี่หอมฝุดๆเลยค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะชุดใหญ่อลังการจะมาทำหมูแดงสูตรประยุกต์ค่ะจากเออทั้งฮ่องกงแล้วก็ของไทยด้วยนะคะ เออด้านนี้ครึ่งถ้วยหมดน้ำตาลทรายแดงอั่งคัก แบะแซถ้าเกิดใครไม่มีอั่งคักให้ใช้เต้าหู้ยี้แดงอะค่ะ อั่งคักนี่คือข้าวเหนียวที่ว่าเขา บ่มเพาะกับยีสต์ให้มันเกิดยีสต์แดงยีสต์แดงเนี่ยสมัยก่อนเขามาทำเย็นตาโฟแล้วก็เต้าหู้ที่มันแดงเนี่ยเกิดจากยีสต์แดงทานแล้วมีประโยชน์เป็นซอสของโปรไบโอติกนะคะ ส่วนด้านนี้เนี่ย เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ยกเว้นหอมแดง ด้านนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างซีอิ๊วขาวซีอิ๊วแดงหวาน น้ำมันหอย เหล้าจีนนะคะส่วนด้านนี้หนึ่งช้อนโต๊ะเต้าเจี้ยวสับกระเทียม พริกไทยดำบดพริกไทยธรรมดาก็ได้แล้วก็ผงพะโล้แล้วก็หอมแดงสับกระเทียมนี่มันน้อยไปนิดนึงพอดีมันหมด พอดีหอมมันลูกนึงมันได้เท่านั้นก็เลยเยอะไปนิดหนึ่งนะคะแล้ววันนี้ดิฉันจะใช้หัวไหล่หมู โลครึ่งค่ะนะคะเออเดี๋ยวมาดูขั้นตอนในการหมัก ในการหมักเนี่ยดิฉันจะแช่ช่องแข็งไว้เพราะว่ามันไม่ว่างทำแช่ช่องแข็งไว้สักหนึ่งวันแล้วก็เอาลงมาอีก หนึ่งวันสองวันมันละลายพอดีแล้วก็เอาไปใส่หม้อแรงดันดันเสร็จเนี่ยก็เอาไปอบหรือจะเอาไปนาบกระทะเหล็กก็ได้ค่ะเป็นการที่ว่าท่านไม่มีกระทะไอ้มีเตาอบนะคะ ติดเตาถ่านย่างไม่มีค่ะไม่มีเตาถ่านนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันค่ะ อ๋อแบะแซใครไม่มีให้ใช้น้ำผึ้งแทนก็ได้นะคะให้ใช้น้ำผึ้งแทนก็ลดไอ้นี่หน่อยนึงเพราะน้ำผึ้งอ่ะมันมีธรรมชาติความเหนียวเหนียวคล้ายๆแบะแซค่ะ เหล้าจีนใครไม่มีก็ใช้ชิ่งชุนอะไรก็ได้ ส่วนไอ้ที่ซีอิ๊วแดงหวานกับน้ำมันหอยอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำตาลเราจะมาแทนหอยซินซอสของฮ่องกงอะค่ะเพราะว่ามันก็ทำมาคล้ายๆกัน แล้วรวมกับผงพะโล้ด้วย คือเราไม่มีเราต้องประยุกต์เอานะคะอันนี้คือสูตร เครื่องปรุงที่ว่าเราหาง่ายๆอะค่ะอันนี้นะคะไม่มีให้ใช้เต้าหู้ยี้แดงค่ะที่มันแดงๆแล้วถ้าเกิดสีมันไม่ สวยพอคุณก็เติม สีผสมอาหารลงไปนิดนึงแต่อังคักเนี่ยมันจะให้สีแดงออกธรรมชาติอะค่ะ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าอังคักเนี่ยเขาเอามาหลอกย้อมสีขายหรือไม่ให้คุณเอาเอาเม็ดอังคักเนี่ยเหยาะลงไปในน้ำถ้ามันไม่ละลายทันทีเนี่ยหมายความว่า มันเป็นอังคักแท้ถ้าเกิดว่ามันละลายทันทีคืออันที่ย้อมสีอะค่ะ โอเคมาทำกันเลยค่ะ ค่ะนี่ฉันจะเอาไอ้น้ำที่ว่าล้าง ล้างไอ้ขวดอะไรอย่างเงี้ย ล้างน้ำมันหอย เอามาอุ่นไฟนิดนึงให้แบะแซมันละลายนะคะ ไม่งั้นมันละลายยากค่ะ อุ่นๆพอนะคะ เอาละค่ะ หลังจากเอาแบะแซไปกวนไฟใส่ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำที่ว่าเราล้างขวดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ แบะแซนี่มันจะช่วยให้ หมูมันเงาวับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปก่อน แล้วค่อยเอาหมูลงไปที่หลัง นะคะ เอาละค่ะ หลังจากส่วนผสมได้ ทั้งหมดแล้วนะคะ เอาของแห้งใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่คน make sure ว่ามันละลายแล้วอะค่ะ นะคะ อันนี้คือหัวไหล่หมู ที่ใช้หัวไหล่หมูไม่ใช่สันคอหมู เพราะหัวไหล่หมูมันจะถูกกว่ากันนะคะ เอาใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะคะ น้ำโจ๊กๆไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไอ้น้ำเนี่ย หลังจากเราเอาขึ้นแล้วเราก็จะแยกไว้ต่างหาก แล้วเอามาทาหมูตอนที่ว่าจะ นาบหมูกับกระทะหรือว่าเอาใส่เตาอบอะค่ะ หรือคุณจะย่างเตาถ่านก็ได้ แล้วก็ ที่เหลือมาทำน้ำหมูแดงโจ๊กๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนี้ฉันจะใส่ ช่องแข็งไว้ ให้มันซึมเข้าไปเพราะอีกอย่างนึงไม่ว่างทำด้วยค่ะ แล้วเวลาจะทำก็เอาลงมาจากตู้เย็นวันหนึ่งหรือสองวันก็ได้ก็จะละลายพอดีเลยค่ะ หมักไว้อย่างนี้นะคะ กลิ่นหอมเลยค่ะ เหมือนหมูแดงฮ่องกงเลยค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ใส่ถุงไว้ อันนี้ถุงน้ำ น้ำที่ทำเดี๋ยวจะทำเป็นน้ำหมูแดงได้ เห็นไหมคะ ไอ้อ่างขักมันเริ่มละลาย มันจะออกสีน้ำตาลแดงๆ ไม่สีแดงแป๊ดเหมือนกับ ที่สีธรรมชาติอะค่ะ แต่เดี๋ยวต้องซ้อนถุงอีกทีนะคะ เผื่อเหนียวค่ะ เดี๋ยวมันไปแตกในตู้เย็นเลอะเทอะหมดค่ะ ค่ะ หลังจากที่ว่าแช่ค้าง เอ แช่ช่องแข็งหนึ่งวัน แล้วก็ออกลงมาหนึ่งวันให้มันละลายนะคะ มันก็จะได้ตามนี้ เนี่ย สีสวยงามเลยค่ะ สี สีของอ่างขักแท้ค่ะ อันนี้นะคะเมื่อวานเนี่ยลองทำดูแล้วเห็นไหมคะสีอังคักแท้มันจะไม่แดงแป๊กมันจะออกน้ำตาลแดงๆอะค่ะ หอมเลยค่ะ แล้วมันก็ไม่หวานเกินไปแล้วมันไม่มันเกินไปเพราะเรา ใช้ ใช้สันคอหมูค่ะ อันนี้น้ำนี่ไม่ต้องเทลงไปหมดนะคะน้ำที่ว่าเรา เหลือจากการหมัก เทลงไปประมาณสักท่วมๆพอเพราะเดี๋ยวหมูมันสุกแล้วเนี่ยมันก็จะออกน้ำอีกหน่อย เอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่สันคอหมูหัวไหล่หมูค่ะเหตุผลที่ใช้หัวไหล่หมูเนี่ยเพราะว่าหนึ่งราคามันถูกกว่ากัน สองมันไม่มันไม่มันมันจะทำให้ไม่เลี่ยน ข้อที่สามเวลาทานแล้วเนี่ยมันจะนึบนึบนึบ สามข้อนี้ก็พอแล้วล่ะค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเอาไปใส่หม้อแรงดัน สักยี่สิบนาที เหตุผลที่ว่าใส่หม้อแรงดันก็เพราะว่า หม้อแรงดันเนี่ยมันจะให้ความร้อนเร็ว แล้วก็ดันเข้าไปถึงแกนกลาง ทำให้สุกเร็ว ข้อที่สองของหม้อแรงดันคือว่า มันไม่เสียรูปทำให้ของเราเนี่ยไม่หด แต่นุ่มละลายในปาก ข้อที่สามมันได้กำไรเยอะค่ะถ้าทำขาย อันนี้หมูโลครึ่งนะคะเมื่อวานนี้ฉันลองดูแล้วแค่ต้มสักครู่หนึ่ง ก็ขนาดยังไม่ต้องย่างนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วค่ะระหว่างรอหมูสุกเรามาเคี่ยวน้ำกันนะคะน้ำนี่ก็คิดง่ายๆค่ะหมูโลครึ่งทำเสร็จแล้วก็จะเหลือประมาณหนึ่งโลน้ำนี่ก็คือสองโลสองเท่าของหมูสุกนะคะ ก็ น้ำสองโลแป้งมันสี่ช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะก็คือประมาณนี้ นะคะ ก็คือช้อนโต๊ะกินข้าวอะไรเนี่ยช้อนตวงคุณก็ได้นั่นแล้วคุณก็ค่อยๆใส่เดี๋ยวคุณจะรู้ว่าข้นไม่ข้นนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำไปเคี่ยวก่อนค่ะ ต้องเคี่ยวแล้วคอยคนนะคะคุณอย่าลืมนะคะว่าอ่างขางนี่เป็นข้าวแล้วมีไอ้ ยีสต์สีแดงติดอยู่เพราะฉะนั้นข้าวเนี่ยมันจะเหมือน เอาข้าวเป็นข้าวต้มอะค่ะแล้วเวลาทำแล้วเนี่ย มันจะออกมาอร่อยมากเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะเนี่ยที่ลองทำดูเมื่อวานเห็นไหมคะ สีมันจะออกน้ำตาลแดงแล้วก็มันจะมีเม็ดของข้าวที่ว่ามันเป็นข้าวต้มสุกๆเป็นเม็ดๆอะค่ะ รอให้มันเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะในนี้มีแบะแซ แล้วเดี๋ยวเราจะมีน้ำต้มหมูเนี่ยเอาออกมาด้วย เอาละค่ะง่ายๆเลยนะคะ ในน้ำเนี่ยเราจะใส่เกลือไปสองช้อนชาน้ำราดนะคะ เพราะว่า ไอเราใส่ซีอิ๊วขาวแค่สองช้อนโต๊ะเองในขั้นตอนหมักแล้วอื่นๆมันจะหวานนะคะ เดี๋ยวมันจะเลี่ยนเกินไปแล้วก็ต้องเอาเกลือตัดในน้ำราดนะคะ ใส่น้ำลงในแป้งมันเดี๋ยวจะคนให้ละลายนะคะ วิธีทำน้ำจิ้มเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวเองนะคะดิฉันใช้จิ๊กโฉ่วค่ะ เพราะจิ๊กโฉ่วมันจะมีน้ำส้มแล้วก็ความเค็มพร้อม ก็ใส่จิ๊กโฉ่วลงไปเท่านี้ นี่นะคะ โอเค เติมน้ำลงไปครึ่งหนึ่งของจิ๊กโฉ่วค่ะ สีมันใสใช่ไหมคะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานไปหน่อยค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณทำตามสูตรของเขาเนี่ยมันต้องมีน้ำตาลแดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำส้มมันจะยุ่งยากอะค่ะ ดิฉันเอาง่ายๆ ไม่งั้น คุณแม่บ้านจะทำเนี่ยก็ก็เบื่อค่ะ ว่าเครื่องปรุงมันเยอะ นี่เราสูตรลัดขั้นตอนนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ คนดู ถ้าเกิดมันใสเกินไปก็เติมซีอิ๊วดำลงไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ อย่างนี้น่าจะโอเคแล้วค่ะ ให้เพิ่มพริกไปก็ได้ค่ะ คือมันไม่ข้นไปแล้วก็ไม่นั่นเกินไปรสชาติก็เปรี้ยวๆหวานๆเค็มหวานเค็มเท่ากันค่ะ และต่อมานะคะก็คืองา งานี่เข้าไปอังไฟหน่อยนึงแล้วน้ำมันงา เดี๋ยวต้มให้เสร็จแล้วจะใส่ลงไปในหม้อน้ำราดหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็งานี้ขาวหนึ่งดำหนึ่งก็เป็นสองค่อยใส่ที่หลังมันจะหอมละมุนเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะเอาเกลือไปใส่ในหม้อน้ำราดนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมมันเดือดแล้วนะคะ แต่ดิฉันหรี่ไฟลงเพราะเดี๋ยวจะมันจะร้อนมือ ใส่เกลือลงไปคนให้มันละลายนิดนึงก่อน แล้วค่อยใส่แป้งมันค่ะ ที่จริงมันเดือดปุดๆแล้วนะคะ นี่ก็คือเหตุผลต้องใช้ตะหลิวยาวๆมันร้อนมือค่ะ แล้วเราก็ใส่แป้งมันนะคะ ระหว่างใส่แป้งมันเนี่ยเราใส่ไปนิดนึงก่อน แล้วก็ให้มันเดือดขึ้นมา ดิฉันก็จะเร่งไฟขึ้นมา พอเดือดปุดๆรอบที่สอง ก็จะใส่แป้งมัน คือให้มันเหมือนกับว่า แป้งมันรอบแรกอย่างนี้ แล้วรอบที่สองไปกำอย่างนี้ รอบที่สามไปกำอย่างนี้ มันก็จะไม่คืนตัวเวลามันเย็นนะคะ กระเพาะปลาอะไรก็เหมือนกันนะคะ สูตรนี้ เออ ไอ้น้ำต้มหมูเนี่ยนี่ฉันจะไม่ใส่เพราะดูท่าทางอันนี้มันจะเยอะ เดี๋ยวอันนั้นจะเก็บไปทำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ใส่น้ำหมูแดง อร่อยสุดๆอีกอย่างหนึ่งค่ะ นี่นะคะ มันเริ่มเดือดแล้ว ไฟมัน ไฟมันแรง ใส่รอบที่สองลงไป ใส่ประมาณสักสามรอบอะค่ะ น้ำมันงาค่ะ เดือดเลยนะคะ บางสูตรเนี่ยเขาจะใส่กะทิ ซึ่งใส่ได้ก็จะอร่อยค่ะ แต่ว่านี่ฉัน ว่าแต่มันแล้วมัน กลัวมันจะเสียเร็วค่ะ ก็เลยไม่ใส่ ถ้าใส่ได้นะยิ่งอร่อยกว่านี้ค่ะ คุณเห็นความงามของมันไหมคะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเม็ดอั่งคัก มันคือข้าวที่ว่ามีติดราแดง ราแดงที่มีประโยชน์นะคะ ที่เข้ามาทำเต้าหู้ยี้หอมน้ำมันงาขึ้นมาเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะโรยด้วยงาที่เราคั่วแล้ว วันนี้วันอาทิตย์มันฟินได้อีกอย่างเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปหั่นหมูเสิร์ฟค่ะ มันงามมากแล้วก็หอมมากเลยค่ะ คุณเห็นความสวยงามของอั่งคักไหมคะ มันจะเป็นเม็ดดำๆเหมือนกับว่าข้าวต้มดำลอยขึ้นมาค่ะ อันนี้ค่ะอั่งคักแท้ค่ะ มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวจะแปะทุกอย่างไว้ให้ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะ สวรู้ทันโลก Senior ไฟว์ จี plus plus พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ ข้าวน้อยไปนิดนึงค่ะ มันเลยดูไม่สวยงาม แต่หมูเน้นๆเลยนะคะ